ดินไปดินมาไหมครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่แม่นสิพาไปเบิ้งสิเฮ็ดให้เบิ้งครับว่ามันล็อกจังไดเขาเจ้ายิ่งเขาเจ้าก็มีอันแผ่นมันขายแหละครับแต่ว่ามันก็ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือเชือกที่จะเอาไปห้อยเห็ดนะครับ อ๋อปั๊บอ๋อปั๊บอันนี้เขาเฮ็ดเอาเองเด้ครับนี่ ถ้าเขาซื้อเขามันก็สิแพงเด้ เขาเจ้าสิคิดเงินเท่าแพงกว่าครับเขาเฮ็ดเอาเองครับมันก็ได้จังซี่นะครับนี่ บ่ครับมันก็สิอยู่ดูว่าดิ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการห้อยเห็ดนะครับ นี่คือเรามาห้อยเห็ดนะครับ สวัสดีครับ kctv คนทุนน้อยเห็ดเกษตรครับมื้อนี้ครับนี่ผมสิมาอัน เห็ดอันห้อยเห็ดครับว่าเห็ดผมสั่งมาจากสุนันทาฟาร์มครับ มันออกมันเห็ดมันสิออกอัน นี่ครับมันออกทั่วที่จริงไหมครับนี่ มันออกทั่วที่จริงไหมครับ นี่ร่างอันนี่ ร่างอันนี้มันออกทางดากครับโอ้ยครับออกทั่วที่ทั่วแดนเลย ผมก็เลยสิมาห้อยไปครับห้อยจังซี่ครับนี่ ห้อยไปจังซี่ครับ นะครับ ห้อยไว้วันนี้ก็ใส่เชือกครับนี่เชือกจังซี่ครับอัน แนวแทนว่าง นะครับแต่ว่าประเด็นอันอย่างหนึ่งครับนี่ครับนี่สังเกตว่าครับนี่ผมออกหมวกมาใหม่เลยครับนี่35 บาทวันนี้ครับนี่ผมธรรมดาได้ควรจะเก็บเงินซื้อได้กับ35 บาทไหมครับโอ้ยผู้ที่ผมไปต่อเขาว่า20 บาทแต่ว่า20 บาทแต่ว่าเขาจะว่าบ่ได้หรอกครับผมขาย35ผมก็เลยเอา35กับ35ก็บ่แพงได้ดอกแต่ว่าก็ซื้อได้อยู่แล้วเขาเลยก็เลยซื้อได้มากับ35 บาทเลี้ยงหมวกนี่ครับ <laughs> อันนี้บอกว่าคือกับผมได้หมวกใหม่ครับผมดีใจแห้งหลายครับผมว่าจะซื้อมาหลายเทียแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ซื้อจักเทียครับ <laughs> อันนี้ครับเอาเลือกต่อครับก่อนเลือกต่อวันนี้ผมจะมาอันห้อยเห็ดไว้นะครับ โอ้ย ห้อยเห็ดโดยใช้เชือกครับนี่เชือก เลยครับมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือเชือกที่จะเอาไปห้อยเห็ดนะครับ ตัวอย่างการห้อยเห็ดนะครับนี่ก็ผมก็เอาเสียกันไนลอนธรรมดานะครับเขาจะเอาขายอันมวนละ20 บาทครับ20 บาทครับ20 บาทครับ ก็ความยาวตามที่เราต้องการนั่นแหละครับเด้อ เราจะมาทำไอ้ตัวล็อกเชือกในการห้อยเห็ดนะครับ ปกติแล้วก็จะมีแผ่นสำหรับไอ้ยึดเชือกนะครับ วันนี้ผมไม่มีครับผมเลยจะใช้ลวดตรงนี้แหละครับ ความยาวตรงนี้เนี่ยประมาณนี้แหละครับนี่ จากเส้นแหละนี่ครับนี่ประมาณนี้แหละ ผมก็เอามาสิบ่ครับอันนี้ผมก็มาตัด แต่ไม่ได้อันนี้เขาผมกาเอาเลยครับนี่ผู้ใดสิวัดกับประมาณ5 เส้นหรือว่าครับนี่ ตัดเปิดมาครับ มันเท่ากับเอามางอ งอหัวงอท้ายนะครับ ว่าเฮาจะเอาไปล็อกเชือกกันเวลาที่เฮาอัน ห้อยเห็ดครับผมไปเอาเห็ดมาจากอันสุนันทาฟาร์มไหมครับ เอามาลองเห็ดเบิ้งนะครับช่วงว่างๆสิเนาะบ่มีแนวเห็ดครับ บ่มีงานเห็ดช่วงนี้ก็เอามาเห็ด ที่ครับนี่ก็นำเสนอวิธี ตัวล็อกเชือกครับนี่ หลายคนสงสัยว่าเอาไปเฮ็ดจังใดว่าซั่น ประโยชน์มันอิหยังก็เอาไว้ล็อกเชือกนะครับ บ่ให้อันก้อนเห็ดมันอัน ดินไปดินมาไหมครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่แม่นสิพาไปเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งครับว่ามันล็อกจังไดเขาเจ้ายิ่งเขาเจ้าก็มีอันแผ่นมันขายแหละครับแต่ว่ามันก็ เฮ็ดเอาจังซี่ก็ได้ครับมันแพงก็บ่แพงหรอกครับแต่ว่ามันก็ บ่อยากซื้อนะจังซี่ก็ประหยัดกว่า นี่ครับแบบนี้ เดี๋ยวจะไปใส่เบิ่งครับว่าใส่จังไดครับไปครับไปเบิ่งครับ เชือกที่ใส่นี่เด้อครับนี่เชือกนี่เป็นเชือกอันไนลอนสีเขียวนี่แหละครับนี่ เอามามัดให้มันยาวซ้ำกันครับยาวซ้ำใดก็ได้แล้วแต่อันขนาดของโรงเรือนเฮาครับมาครับมาเบิ่งนี่ครับนี่ซ้ำนี่ครับนี่ ผมก็เอาแทกให้บ่ล่ะครับว่ามันซ้ำกันบ่ล่ะอันนี้ผมก็เลยสิตัดแต่ครับผมบ่มีมีดผมก็ใส่ไฟแช็กนี่แหละครับแต่ว่าไฟแช็กมันก็ดีอยู่ครับ มันก็ตัดได้คือกันละว่าครับว่าไฟแช็กก็ได้ดึงปุ๊ดออกคือกันละครับนี่บัดนี้เฮาก็มัดครับมัดให้มันเพียงกันให้มันเท่ากันนะมัดให้เท่ากันมันต่อครับ มัดให้เท่ากันเด้อครับเด้อ นี่ครับนี่มัดให้เท่ากันบ่ล่ะถ้าสมมุติว่าเฮามัดบ่ซ้ำกันเด้อครับนี่ สมมุติว่าเฮามัดบ่ซ้ำกันนี่ เห็ดมันสิบ่เพียงกันไหมครับมันสิเอียงนะครับเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับเด้อ มันบ่เพียงกันนะ ยามเฮาว่างก่อนเฮ็ดจังซี่บ่ครับ ว่างก่อนเฮ็ดจังซี่มันสิบ่เพียงกันนี่มันสิเอียงจังซี่บ่ต่อครับนี่ ยามมันต่อไปมันก็สิเอียงขึ้นเอียงขึ้นสิตกตุ๊บเลยมันสิบ่ซ้ำกันเพราะฉะนั้นนะเราต้องมัดให้มันเพียงครับให้มันเท่ากันหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นก็นี่ครับเราต้องยับเอาหน้าครับผมก็ใช้วิธีการยับเอา ให้มันเพียงกันเองนะครับนี่เห็นปะ ยับปุ่มที่เฮา มองเข้ามัดนะครับให้มันเพียงกันกาเอาได้ผมก็มีแต่แนวกานะครับผมก็ได้ <laughs> กาเอาทั้งหมดเลย คนทุนหน่อยหน่อยให้เกษตรได้ครับเด้ กาเอาหมดละครับ กาเอาหมดทุกอย่างทุกอันทุกแนวเลยผมก็ได้ หน่วยมาตราวัดที่แน่นอนนี่ ก็บ่เท่าใดละครับบ่มีปานใดผมก็ได้ ผมกาเอาหมดทุกอันเลย อันใดที่มันเข้ากับเฮาเพราะว่าเฮาไปเบิ่งงานตั้งเทียเฮาเอามาแล้วนี่มันใส่บ่ได้สำหรับเฮาไหมครับมันเพิ่นน่ะใส่ได้แต่ว่าเวลาเฮามาเฮ็ดอีหลีสำหรับเฮามันใส่บ่ได้ นี่ครับให้มันเพียงกันจังซี่นี่ ให้มันเพียงกันบ่ล่ะครับเฮาก็ใส่จัก3ก้อนก็ได้ครับ เอาใส่จัก3ก้อนจังซี่ นี่มาจับใส่แล้วครับนี่เห็นบ่ บาดนี้นี่ ทางที่มันสิตกเลยครับบัดนี้เฮาก็เอาตัวล็อกที่เฮาเฮ็ดไว้นี่นะครับนี่ เฮาจะเอาตัวล็อกที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ครับนี่ครับนี่ที่เฮางอๆไว้ว่าหั่นครับนี่มาเฮาก็มาบ่ครับมืดมานี่เฮาก็กอปั๊บบ่ครับกอปั๊บไปทางนี้ก็ กอปั๊บทางนี้ไว้ครับนี่บ่ให้มันล็อกไว้มันต่อครับนี่ ให้มันล็อกไว้ กอปั๊บกอปั๊บอันนี้เขาเฮ็ดเอาเองเด้ครับนี่ ถ้าเฮาซื้อเขามันก็สิแพงเด้ เขาเจ้าสิคิดเงินเฮาแพงกว่าครับเฮาเฮ็ดเอาเองครับมันก็ได้จังซี่นะครับนี่ บ่ครับมันก็สิอยู่ดูว่านี่ วันนี้เฮากันว่างกันต่อไปได้ครับนี่ ว่างต่อไปอีกครับนี่ ที่แรกผมก็ว่าสิบ่ เฮ็ดดอกครับ วางไว้น้ำมันดินนั่นซะละน้ำมัน สิละนะพ่อ ก็วางไว้ครับนี่บ่ปั๊บให้วางเรียงไว้ วางเรียงไว้เรียงไว้จังซี่โลดครับนี่ สามอันผมวางไว้สามอันเด้ สามอันผมเอาแนวมากอครับนี่ กอแล้วครับ สองอันได้ครับนี่ ใส่สองอัน กอปั๊บไว้แล้วครับนี่ โอ้แล้วก็ล็อกหูดลงไว้หูดลงให้มันติดอันกับอัน นี่ไหมครับนี่กับก้อนเห็ดนี่ หูดลงไว้เลยมันเถอะ มันกับสิอยู่เด้ครับอันนี้มันก็สิอยู่ผมใส่สามก้อนเด้ครับ หูดลงไว้ มานี่ก็เอาก็ใส่ตอบอีกแล้วครับได้ใส่ได้เสยแล้ว นี่หูดไปใส่ต่อไปเรื่อยๆแล้ว เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆครับนี่ต่อไปเรื่อยๆเลย เห็นบ่ครับนี่ เอาเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆดิตอนนี้สิอบอ้าวจังหน่อยครับอากาศที่มันมักนี่ก็คือ ร้อนชื้นมาเถอะครับ ร้อนชื้นๆสิละครับ ใส่สองก็ได้นะครับใส่สองใส่สามก็ได้ถ้าผมสิใส่สาม มันกำลังพอดีสำหรับผมนะครับ นี่ครับนี่ อันนี้ก็มันจะไม่ใช่ให้มันทับกันหลายที่ไม่มองออกเห็ดเลย นี่ผมไปเรียนรู้มาใหม่กับจากสุนันทาฟาร์มครับ ว่อยเพิ่นเนี่ยครับ สุนันทาฟาร์มนี่เขาเจ้าอยู่บ้านสลักใดเด้อครับเด้อนี่ เขาเจ้าอันเฮ็ดมา สุนันทาฟาร์มเขาเจ้าเฮ็ดมา20 ปีแล้วเลย โอ้เพิ่นแน่นอนครับผมก็เลยผมไปเบิ่งมาหลายโรงแล้วโรงนี่ครับคือกระมู ออกเฮ็ดนี่ออกคุกก้อนนะครับเขาก็ล็อกไว้ครับนี่ ล็อกไว้เขาเจ้าก็มีแนวขายคือว่าแหละครับแต่ว่าเขาบ่ซื้อครับเขาบ่แม่นว่ามันบ่ดีเด้ครับเขาบ่มีเงินซื้อนะครับ นี่อยู่สั่งมั่งเลยครับนี่อยู่นี่กล้วยตัวเรียนตัวเรียนก็ได้ครับ นี่ครับนี่เห็นไหมนี่อยู่สั่งมั่งเลยครับนี่นี่คือวิธีการห้อยเห็ดของผมนะครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการห้อยเห็ดนะครับ นี่คือเรามาห้อยเห็ดนะครับ แล้วก็เรามาเปลี่ยนเป็นวิธีห้อยจากเดิมเรา เอาวางไว้กับพื้นครับนี่แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นวิธีการห้อยครับรู้สึกว่า โอเคครับ นี่นะ นี่ก็ตัวนี้เราก็เอามา หนีบไว้อย่างนี้แหละครับนี่นี่หนีบไว้อย่างนี้เลย เอาห้อยเห็ดเสร็จแล้วครับ <laughs> ข้างในนี่ก็จะร้อนชื้นนะครับเห็ดเกิดดีครับถ้าร้อนชื้นๆแบบนี้ครับเยี่ยมครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ kctv คนทุนน้อยน้อยทำเกษตรครับ